الله أكبر، الله أكبر الحمد لله الحمد لله رب العالمين يقبل التوبه عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون احمده سبحانه واشكره على مزيد فضله وعموم نعمه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اعم بجوده ورحمته جميع خلقه واشهد ان محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله صلى الله وسلم عليه وعلى اله واصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فاتقوا الله ايها المسلمون يا أيها الذين <سؤال> آمنوا اتقوا الله <سؤال> حق تقاته ولا تموتن إلا <سؤال> وأنتم مسلمون حضرين في نوم لما الله سبحانه وتعالى ميتا الحمد لله شكرت الله سبحانه وتعالى دولة دوله دولة إيمان إسلام عمل عبادة ในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์ล l l a ์พี่น้องครับมนุษย์นั้นมีหัวใจเป็นอวัยวะสำคัญในชีวิตอัลลอฮฺ س ب ح ا า ه แวะ ت ع ا ลาเวลาที่พระองค์จะใช้เกณฑ์นในการตัดสินว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนที่ไม่ดีใครดีกว่าใครพระองค์จะดูที่หัวใจเป็นหลักเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนจะต้องดูแลหัวใจให้ดี ให้มีความเข้มแข็งด้วยศรัทธาด้วยอีมานต่อพระองค์อัลลอฮฺสุบฮานอวตาละแต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่บางครั้งบางคราวหัวใจของเราก็จะเจอกับปัญหาอุปสรรคและบททดสอบต่างๆที่ทําให้มันเกิดความอ่อนแอและแน่นอนที่สุดชัยตอนศัตรูตัวฉกาจของมนุษย์มันก็รู้ดีว่าหัวใจของมนุษย์นี่แหละที่สําคัญที่สุดมันจึงพยายามที่จะทําลายหัวใจของเราดังนั้น เวลาที่หัวใจของมนุษย์อ่อนแอบางครั้งบางครั้ง,บาง,งบางคราวที่เราแพ้ต่อปัจจัยต่างๆรอบตัวต่ออบายมุขต่อสิ่งยั่วยวนต่อการล่อลวงของชัยตอนจนเราตกลงไปในหลุมพรางแห่งบาปยิ่งทำบาปหัวใจของเราก็จะยิ่งอ่อนแอไปเรื่อยๆสิ่งที่เราต้องทำต้องทำอะไรเวลาที่หัวใจอ่อนแอเรามีที่พึ่งใดอีกที่จะคอยกำกับดูแล หรือคอยรักษาเยียวยาความอ่อนแอของหัวใจของเราพี่น้องหลายคนพวกเราหลายคนมีวิธีการที่แตกต่างเวลาที่เรารู้สึกไม่ไหวเวลาที่เรารู้สึกท้อทแท้เรามักจะหาวิธีการอื่นๆโดยไม่เคยคิดถึงอัลลอฮ์สุบานหัวใจละจริงๆแล้วเมื่อหัวใจของมนุษย์อ่อนแอที่พึ่งแรกที่เราต้องกลับไปหาก็คือพระองค์อัลลอฮ์ต้องหาปัจจัย طبعاً الله سبحانه وتعالى ما الله سبحانه وتعالى تردني سورة النساء والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلاً عظيمًا يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفًا الله أكبر الله تعالى เวลาที่เราทาบาปพระองค์รออยู่ว่าเมื่อไร่เราจะกลับไปหาพระองค์เพื่อขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮ์พร้อมที่จะให้การอภัยโทษกับเราเราพร้อมหรือเปล่าที่จะขออภัยโทษจากพระองค์สุบฮานัลลอฮ์วัลลอฮฺยูรีดอัลลอฮ์ยูรีดอัลลอฮ์ต้องการอันยัตูบะอะไรกมพระองค์ต้องการที่จะเตาบัตหมายถึงอภัยโทษให้กับเราในขณะที่ พักพวกที่ชั่วร้ายของเรากําลังเรียกร้องเรายั่วยวนเราให้ทาบาปต่อพระองค์แต่พระองค์ก็รออยู่ทุกวี่ทุกวันว่าเราจะกลับไปหาพระองค์หรือเปล่าเพื่อเต้าบัตตัวในขณะที่อัลลอฮฺต้ลาละต้องการให้เราเตาบัตตัวต่อพระองค์แต่บรรดาพวกที่เป็นสมุนของชัยตอนหรือแม้แต่ชัยตอนเองเนี่ยพยายามที่จะเรียกร้องเราเรียกร้องอารมณ์ไฟต่ำของเราไปสู่การ

ในยามวิกฤตเวลาที่เราเจออุปสรรคในชีวิตเวลาที่เราต้องการกลับตัวกลับตนมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายได้ที่เราจะกลับไปหาลอสซาลาเพราะพระองค์รู้ดีว่าเราอ่อนแอว่าคนลษันอินซา์นุออมนุษนั้นถูกสร้างมาให้มีสภาพอ่อนแออัลลอฮฺอัลลอฮพี่น้องครับความอ่อนแอของเราบางครั้งจริงๆแล้วมันมีประโยชน์นะไม่ใช่ว่าความอ่อนแอนั้นไม่มีประโยชน์ แต่เราใช้มันไม่เป็นเราใช้ความอ่อนแอของเราให้เกิดประโยชน์ไม่ได้ทั้งๆที่มันมีประโยชน์ถ้าเราใช้มันถูกใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสใช้ความอ่อนแอของเราในการกลับไปหาอัลลอฮ์ผู้ทรงแข็งแกร่งผู้ทรงอำนาจผู้ทรงยิ่งใหญ่ในฮะดิษบทหนึ่งที่รายงานโดยอัลอิมามุบุคารีจากชัดดาบ bin อาส رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سيد الاستغفار أن يقول العبد اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وعنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنّه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ฮะดีษบทนี้เป็นฮะดีษที่อุลามาเรียกมาน وىسيد الاستفر. ท่านนบีเรียกมันเองท่านนบีเรียกดอ้าน ى وسيد ا ل ا س ت ิ ر ตารทไมที่เราต้องเอาฮะดีษนี้มาพูดกับความอ่อนแอของหัวใจฮะดีษบทนี้เป็นการยอมรับความอ่อนแอของเรา แต่เป็นการยอมรับความอ่อนแอของเราต่อหน้าอัลลอฮ์ยอมรับความอ่อนแอของเราต่อหน้าผู้ที่ยิ่งใหญ่แล้วพลังที่อัลลอฮ์สุลต่าจะให้กลับมามันจะทําให้หัวใจของเราฟื้นตัวขึ้นมาได้ท่านนาบีเรียกมันว่าไซยุดุลอิสติฟารพี่น้องครับไซยิดในภาษาอาหรับนีหมายถึงหัวหน้าหมายถึงผู้นำไซยุดุลอิสติกฟารก็คือหัวหน้าของการอิสติฟาร อิสติกฟาร์เนี่ยมันมีหลายสำนวนวเรารู้จักอิสติกฟาร์ใช่ไหมครับอัสตัวฟิรุลลอฮฺวะอาตูบิอิละห์การอิสติกฟาร์ขออภัยโทษต่อ Allah Subhanahu Taala เราจะว่าสั้นๆก็ได้อัสตัวฟิรุลลอฮฺอัลลอฮฺดีลาอิลาอิลลัลฮฺวะลาฮิลกัยยุมวะอาตูบิอิละห์ยาวขึ้นมาหน่อยแต่ในจำนวนประโยคสำนวนที่ดีที่สุดในการกล่าวอภัยโทษขออภัยโทษจาก Allah Subhanahu Taala ก็คือดูอาบทนี้ไซยิดุลอิสติกฟาร์ หัวหน้าของการกล่าวอิสติฟารก็คือสำนวนนีส้สำนวนนี้ซึ่งเป็นสำนวนที่เราทุกคนจำเป็นอย่างมากสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องท่องจำและกล่าวปฏิบัติในทุกๆวันในชีวิตของเราอัลลอฮ์ม์มอันตะรบีเริ่มต้นด้วยการอิกราร์บรูบูบียะติละฮิสุบฮานะวะอาลเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเป็นการยอมรับในความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺสุบฮานะฮะอาล รูบ ah ูบ um um il um ิยะอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเราอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเราสภาพที่มันเกิดขึ้นพระองค์เป็นผู้กําหนดให้กับเราอัลลอฮ์อมัอันตะรับบิลาอิลาฮิอัลล์อัลลออันตะพระองค์เท่านั้นที่เราเคารพกักดีอิกราร์บิโตฮิดอัลอุลูฮิยะรูบูบิยะอุลูฮิยะโตฮิดรูบูบิยะเริ่มต้นแล้วตามด้วยโตฮิดอุลูฮิยะเป็นการยอมรับในความเป็นพระเจ้าของอัลลกสบายนะเวลาที่เราจะพึ่ง เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่มีใครที่เราไปตั้งภาคีไปชิริกับพระองค์ออกขอักตานีว่าเนอับดุยาอัลลอฮ์เนี่ยเราเคยยอมรับความรู้สึกนี้ของเราเนี่ยเราอยากจะบอกใครเวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอที่สุดเนี่ยเราเรียกว่าอยากจะระบายใช่ไหมครับเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้นี่เรามักจะหาคนมารับฟังการระบายของเราอยากจะระบายความในใจ อยากจะบางทีก็ระบายลงไปใน Facebook ระบายลงไปในโซเชียลแต่นี่เป็นการระบายความรู้สึกต่อหน้าอัล l l an ah a ah wa wa ah. h سبحانه และ تعالى ข้อหนึ่งนีพระองค์สร้างฉันว่าอับดุกฉันเป็นบ่าวของพระองค์ข้อหนึ่งว่าอันเอ็นอลาปขอดิกะววะะองค์ข้อหนึ่ตวยาอันเปันบาของพระองค์ที่พระองค์บอกว่าใครที่ทําบาปพระองค์จะเอาเข้านรกจะลงโทษอย่างนั้นอย่างนี้ ว่ละว่ละวอานละอัจฉริคะว่ะดิกสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่ดีหรือสัญญาที่ไม่ดีสัญญาแห่งสวรรค์กับสัญญาแห่งนรกอะจ์ดิกสัญญาแห่งสวรรค์ทำดีจะได้เข้าสวรรค์ทำดีเรื่องนี้จะได้ผลบุญเท่านี้ทำดีไอ้นั่นจะได้ผลบุญแบบนั้นเราเรียกว่าอัจฉริลล์สัญญาของล l l a ์ในขณะที่อ uh, ะจฉริก็อาจจะเป็นสัญญาอีกแบบหนึ่งหรืออาจจะเป็นสัญญาเหมือนกัน อ่ะดิกว่ดิกะหมายถึงสัญญาของอัล Allah s u b h a n a h ตะอาลาที่สัญญากับบ่าวของพระองค์เราทําได้แค่ไหนนี่เป็นการยอมรับต่อหน้าอัหาหาา้น Allah Subhanahu Taala ว่ามัสตะตะตัตุใช่ไหมบทบัญญัติทั้งหมดที่อัล a l l ์ตะอาลาสั่งให้เราทำหรือเราทําได้ร้อยเปอร์เซนต์ไหมไม่มีใครสามารถที่ทําได้ร้อยเปอร์เซนต์เราก็เลยกลับไปหาอัล Allah s u b h a n a h ตะอาลาและบอกว่าอย่าล l l a ์ฉันทําได้แค่นี้ ต้องบอกว่าอย่าทำมะเสียดต่อพระองค์แต่บางทีฉันก็ทนไม่ไหวฉันต้องล่วงละเมิดจนกระทั่งไปทำผิดทำบาปต่อโลกว่าแตาละวันนี้ฉันไม่ยอมรับต่อพระองค์ว่าณอาลาอาดิกาวะดิกะมัสตตะตุฉันทำดีได้แค่นี้ฉันปกป้องตัวเองไม่ทำบาปได้แค่นี้อัลลอฮ์ฉันยอมรับถึงความอ่อนแอของฉันวะอานาวะอาอูอุบิกะมินชัรริมาซนัตุ ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากผลลัพธ์อันเลวร้ายของความชั่วที่ฉันได้ก่อขึ้นอสัสลามุุลลฮาความชั่วทุกอย่างต้องมีผลลัพธ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเกิดขึ้นกับคนรอบข้างทำผิดทำบาปาอะไรก็ตามต้องมีผลลัพธ์ที่เลวร้ายของมันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในดุนยาหรือในอาคิรอรรู้ตัวว่าทำผิดรู้หรือเปล่าว่าเวลาที่เราทำผิดนี่มันจะมีผลลัพธ์เลวร้ายย้อนกลับมาหาเราสักวันหนึ่งเพราะฉะนั้นทำผิดแล้วขอให้อัาลลอฮฺปทานาปกป้องไม่ให้ผลลัพธ์อันเลวร้ายเกิดขึ้นกับเราอัสรรุลอฮ์วะอจบิจะบอกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้แต่นี่คือวิถีของมนุษย์ที่อัลลอฮฺตาลาต้องการให้ย้อน กลับไปหาพระองค์เวลาที่ตัวเองทําผิดบาปต่อพระองค์หรอสบลาแตาละและพระองค์ก็พร้อมที่จะปกปิดความผิดของเราพระองค์พร้อมที่จะอภัยให้กับสุภานัลล่นหรอถ้าใครคนใดคนหนึ่งทําผิดแล้วความผิดนั้นมันมีกลิ่นพวกเราคิดว่าเรายังสามารถที่จะนั่งใกล้กันได้อีกไหมกลิ่นความผิดและบาปที่แต่ละคนทำเนี่ยมันคงคลุกคลุง้งอยู่ด้วยกันไม่ได้แน่ๆเ,เอาแต่ละคนมีความผิดบาป เยอะมากแต่ทําไมามันไม่ออกมาลล l a ์ Allah ตกปิดให้เรา أ บบมิ ذ بك من شر ما ص บ ع ت ُ Abu Ulaq bin a h ติกะอ a ลัยย a ฉันกลับมาหาพระองค์ด้วยด้วยอะไรเรากลับมาหาละตาลาด้วยอะไรหนึ่งกลับมาด้วยเนืหมัดที่พระองค์ประทานมาให้กับเราพระองค์ประทานลมหายใจให้กับเรา พระองค์ประทานมือประทานอวัยวะต่างๆให้กับเราเราพร้อมกลับมายังมหาอัลลอฮฺตาลาเนี่ยพร้อมกับสิ่งที่พระองค์ให้กับเรานี่แหละแต่มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งเวลาที่เรามาเวลาที่เรารับจากอัลลอฮฺเนี่ยเรารับเฉพาะเนืหมัดมาแต่เวลาเรากลับไปหาพระองค์เนี่ยเราพาเนืหมัดกลับไปด้วยหนึ่งอย่างมีอย่างอื่นกลับไปด้วยว่าอับูอุบิซัมบีกลับมาพร้อมกับบาปเพิ่มเติม ตอนที่รับจากอัล l l a ์รับเนืหมัดอย่างเดียวแต่เวลากลับไปหาอัล l l a ์เอาเนืหมัดกลับไปยังไม่พอเอาบาปกลับไปหาอั Allah สบฮา,าวอัสซาลาด้วยเอาบาปกลับมาทมําไมอัล l l a ์ตาลาไม่ได้ให้ไม่ได,ไได้ไม่ได้ประทานบาปให้กับเราเราเป็นคนสร้างบาปเองแในเวลาที่เรากลับไปหาพระองค์เนี่ยโอ้โหบาปเต็มหลังยอมรับอ b u Ulaq ะ i n Ahmad ที่เคยเล่าวะา Abu u b a i d a มบีเวลาที่ทําบาปเราก็ใช้เนื้อหมัดของ Allah ตาลานะั่นแหละทําบาปนะ لا حول ولا قوة إلا بالله فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ف ش ا ั أن يا الله ฉันกลับมาแล้วได้โปรดอภัยโทษให้กับฉันเถิดไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกนอกจากพระองค์เท่านั้นสุบฮานัลลอฮทั้งหมดทั้งปวงที่อยู่ในไัยิดุลอิสติกฟารสำนวนนี้สมแล้วที่ท่านนบีเรียกมันว่าไัยิดุลอิสติกฟารหัวน้ ของการขออภัยโทษจาก Allah s u b h a n a ะ a ะ l a เพราะมันกลั่นออกมาจากหัวใจจริงๆเป็นช่วงที่เรารู้สึกครับอกรับใจมืดมิดไม่รู้จะไปทางไหนเรายังมี Allah s u b a wa ะ a a ให้เรากลับไประบายอย่างพระองคล a l a s u a ะะ t a ไซดลอิสติฟารอีกครั้งหนึ่ง a ล t a ل ه อ خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أبو أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم <applause> الحمد لله الذي زين بذكره ألسن الذاكرين وأظهر من جمال أسمائه وصفاته وأفعاله ما سر به قلوب العارفين فأثنى عليه فأثني عليه فأثنى عليه بها الموحدون من الأولين والآخرين أحمده تعالى وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له

ผลลัพธ์ของคนที่อ่านด ع อาเซยิดุลอิสติลฟารท่านนบีบอกว่าอย่างไรมันกล่าวหรมินานหนารืมูกินันบิฮะฟะมาตมินยอมิฮีกับเลอันยุมซีฟะฮุวะมินอัลล์ลจันนะใครก็ตามที่กล่าวด ع อาเซยิดุลอิสติลฟารตอนกลางวันด้วยความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านด ع อาอะไรเนี่ยต้องพยายามรู้ความหมายของมันแต่ละท่อนที่เราอ่านเราจะต้องมีความรู้สึก อารมณ์มันพาไปด้วยอย่าอา่านโดยที่ไม่รู้ความหมายอา่านต้องรู้อัลลอฮฺอัลอฮอัลลอบฺอ่านด้วยใจอ่านด้วยความเชื่อมัน่นใครก็ตามที่อ่านดูอานนี้ด้วยความเชื่อมั่นในตอนกลางวันฟะมม,ามาจะมินเยามิฮ์นะฟาเมจะมินเยามิฮีกบละอันยุมสีแล้วเขาก็เสียชีวิตในตอนกลางวันนั้นก่อนที่จะถึงตอนเย็นฟะฮูวมินอัลเลญันนะเขาจะได้เป็นชาวสวรรค์ ว่ามันกล่าวหาในเรื่องเลี้ลีว่าเขามุ้นนั้บีฮะใครก็ตามที่อ่านดูอานี้ในตอนกลางคืนด้วยความเชื่อมั่นอีกด้วยความยักยินฟะมาต้าคือก่อนที่จะยุบเป็นฟะฮูว่าเป็นอัลลอฮจ็นนะแล้วเขาก็ตายในค่ำคืนนั้นเขาจะได้เป็นชาวสวรรค์ทบทวนความหมายของมันดูอีกทีหนึ่งแลวเราจะรู้ว่าทำไม ผล,ลบุญผลลัพธ์ของการเอาดูอานี้มาอามันในชีวิตทุกวันของเราเนี่ยมันถึงทําให้เราได้กลายเป็นชาวสวรรค์ดูสิความหมายของมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนการยอมรับของเราตอนน้นอาอัลลอฮฺตาลามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วจะไม่เป็นชาวสวรรค์ได้อย่างไรเหมือนกับว่าเราพร้อมตายละเราขอกลับไปหอาอัลลอฮฺสุบไบตาลาแล้วถ้าเราตายตอนนั้นแสดงว่า,าพร้อมพร้อมที่จะกลับไปหอาอัลลอฮฺตาลาแล้วมีบาปแค่ไหนความหวังของเราก็ยังมีว่าอัลลอฮฺสุบไบตาลาจะอภัยโทษให้กับเรา เพราะฉะนั้นเป็นดูอา์ที่สมควรอย่างยิ่งที่มุสลิมทุกคนจะต้องศึกษาและใช้ในการในการอ่านทุกวันกลางวันหรือกลางคืนทุกเช้าหรือทุกเย็ยนอินชาอัลลอฮฺสุบฮานาอัลลอละเป็นน้องครับหัวใจของมนุษย์อ่อนแอเป็นเรื่องปกติแต่อิสลามก็มีทางออกให้กับหัวใจของเราเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามสาเหตุเพราะชัยตอนสาเหตุเพราะดุนยาสาเหตุเพราะอะไรก็ตามตามแต่ที่มันมีผลต่อหัวใจ อย่าลืมว่าหัวใจของเรามีความเข้มแข็งกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ถ้าเรารู้จักระลึกถึงอัลลอฮ์สุบฮานะ l t o g e t h e ล ala b ิ zikrilla h i ต a t u l nulqulub เพิ่งทราบเถิดว่าด้วยการระลึกถึงอัลลอฮ์หัวใจจะมีความสงบมีสมาธิและหนึ่งในจํานวนซ zikr ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือซยิดุลอิสติฟาร์จากท่านนบบีซัลลัลลอฮฺอัลลอฮิวะบัลลัมอินนัลลอฮุมะลาอิก u ต a ฮ a ยุ a t ลลูน s s a l l u nala n a b i y ย yaa ล u h a l a d z i n a a m a n u s ล a l l u alaihi w a s ล l l i m u t a s l i m اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد، كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، انك حميد مجيد، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين. وعلي كلمتك إلى يوم الدين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أصلح حوالنا وحوال المسلمين في كل مكان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزركم ولا ذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون